สำหรับคลิปนี้มาพอกับพันธวีอีกเซนเก่านเคยสสำหรับคลิปนี้พันธวีจะมานำพาเพื่อนๆทุกคนกู้โคมูลที่หลงลบไปในทางที่เาาง,ง,บบงียหาสามารถไปกู้กลับคืนมาได้มาใส่งานให้ได้ใส่งานแบบปกตินะสามารถไปกู้คืนมาได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หลงไปกดลบโอมูล ฟลเดอรเอกสารปูวิดีโอัย่างต่างา,งางก็สามารถไปกูขึ้นจากทั้งเกียร์ s ีไซเคิลบิขึ้นมาใช้งานขึ้นแบบง่ายๆมาหาปูขั้น,แบบนตอนนำกันเลยขั้นตอนในการกูข้อมูลในการที่เฮาลบข้อมูลเขาลืมลบไปเนาะมากปูแบบง่ายขั้นตอนที่หนึงคือเขาขอมาี่ที ทังคีเรรีเซคเกิลบิตนี้เปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาปุ๊บเอาต้องการอยากจะก,กู้อมูลตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในทั้งคีเรนี้เซ็นพันธวิตต่อการกู้อมูลตัวนี้พันธวิก็คลิกขัวคลิกขัวและเขาคำว่ารีส t อ r e เขาคำว่ารีส t อ r e เดิมเปิดทุกคนติก๊กเท้นานัปุ๊บแสดงว่าได้เร,เรียบร้อยเนาะได้เรียบ,ร,ยบร้อย หลังจากเอาโกดบิดออกแล้วรัามาเบิรงว่าข้อมูลเขามาหรือบปเ่าแล้ก็มาเปิดขึ้นมาเขาจะเปิดซองนี้ขึ้นมาแล้วก็เขากับว่าเขาเบิรง,งนี่ดิเนาะเขาก็จะเห็นข้อมูลที่เขาหลงลึกกระกับขึ้นมาเนาะก็สามารถมาใช้งานได้อย่างอย่างปกติเนาะใช้งานได้อย่างปกตินนกตถือว่าขั้นตอนการปู่ข้อมูลจาก ทั้งชีงเงาขึ้นมาใส่งานก่อง่ายๆเห็ดตามเราก็สามารถปลูกขัวมุนขึ้นมาใส่งานได้ยางปกติและสําหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้พันธมิตรเห็ดคลิปดีๆออกมาใหา้พ่อแม่พี่นอ้องเพื่อนๆได้หามส้มและสาหรับคลิปนี้ขอจบใบสนิทและพบกันใหม่ในคลิปหนะ้าสบายดี